สนับสนุนโดย M2 หยุดการร่วงของดอกและผล ขยายสะโพกในสับปะรดต้อง M2 ผลิตภัณฑ์คุณภาพจากแม็กซาโก
ครับโหสนุกสนานมากฮะคุยกับเฮียต้นไปสัมภาษณ์ที่ศรีสะเกษไปเจอกับเฮียตาลศูนย์กระจายสินค้านะไปเจอกับพี่หมวย
ครับ นะฮะ ฮะฮะ
นะที่เป็นเกษตรกรนะที่หัวไวใจกล้าทำจริง
ทำจริง
นะฮะ
นะครับ
คราวนี้โอกาสในการที่
อืม
ชาวจังหวัดศรีสะเกษนะจะได้ ข้าวที่มีคุณภาพเนี่ยโอ้ง่ายขึ้นละ
ครับ อือฮึ
นะคราวนี้มันก็เลยเกิดเป้าหมายต่อ
ครับ
ว่าเราจะเอาข้าวที่มีคุณภาพอย่างเงี้ย
อือฮึ
เนี่ยไปทำอะไรกันดี
อืม
<laughs> เอา อย่างนี้ดีกว่าครับเฮียต้น
ครับ
เอาไอเดียเฮียต้นดีกว่า
เอาไอเดียผมนะฮะ
ฮะ
งั้นถ้าเอาไอเดียผมเบื้องต้นนี่ผมขออนุญาตเกริ่นนิดนึงก่อน
ครับ ฮะ
เมื่อ3 ปีที่แล้วนะครับ
ครับ
ผมนั่งฟังวิทยุ ในรถผมนะฮะ
ครับ
เขาก็พูดเรื่องข้าวพอดี
ฮะ
ว่าข้าวหอมมะลิของประเทศไทยเราเนี่ยไปประกวดข้าวโลก
ครับ
ไปแพ้ต่างประเทศ
โอ้โหปีแรกไปแพ้พม่าก่อนเลย
ปีแรกแพ้พม่าก่อน
<laughs> ครับ
2 ปีถัดมาแพ้กัมพูชา
ครับ
นะครับผมก็นั่งคิดเล่นๆนะฮะเอ๊ะทำไมบ้านเรานี่อู่ข้าวอู่น้ำแท้ๆนะฮะในน้ำมีปลาในนามีข้าวซึ่งเราร้องเพลงได้แต่เด็ก
ครับ
ทำไมถึงเป็นอย่างนี้นะครับผมก็คิดเอ๊ะเพราะอะไรนะบังเอิญมากๆนะครับ
ครับ ครับ
พี่แดงแม็กซาโก้เราเนี่ย
อืมครับ
โทรมาหาผมหลังจากที่ผมคิดสักครึ่งชั่วโมงแค่นั้นเอง
ครับ
โทรมาถามว่าต้นอยู่ที่ไหน
ฮะ
ผมบอกขับรถอยู่ในกรุงเทพนี่แหละครับพี่เขาบอกเฮ้ยต้นพอดีพี่มีโครงการหนึ่ง
ครับ
เกี่ยวกับเรื่องข้าว
ครับ
เพราะว่าตอนนี้ข้าวบ้านเราเนี่ยไปแพ้ต่างประเทศว่ะ
อืมครับ
ทำยังไงต้นที่จะให้ข้าวบ้านเราเนี่ยชนะกลับมา
ครับ
พี่ขอคุยกับต้นหน่อยได้ไหม
<laughs> ครับ
จังหวะคือความคิดระหว่างผมกับพี่แดงนี่ตรงกันมากนะครับก็เลยเกิดโครงการที่จะพัฒนาพันธุ์ข้าวทั้งตั้งแต่สายพันธุ์เลยนะฮะ
ครับ
จนถึงที่ว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยเราจะทำยังไงก็ได้ให้เกษตรกรเนี่ย
ฮะ
ขายข้าวได้ให้มากกว่าราคาทั่วๆไป
โอ้ครับโอ้ถือว่าเยี่ยมเลยในเรื่องของจุดเริ่มต้น
นะครับ ครับ จุดเริ่มต้นตรงนี้คือเป็นแรงบันดาลใจดีกว่า
ฮะ ครับ ฮะ เสร็จแล้วยังไงฮะงานมันก็ตกมาอยู่กับผม
แรงบันดาลใจ <laughs> ใช่ใช่
<laughs> ครับผมก็เลยได้นโยบายกับทางพี่แดงเม็กซิโกมา
ฮะ ครับ
ว่าอย่างแรกเลยเนี่ยเราต้องไปพัฒนาในเรื่องของพันธุ์ข้าวก่อน
อืม ครับ
นะโดย ก็ไปกันที่ไต้หวัน
อือฮึไปไต้หวันกัน
นะไป ซื้อเครื่องไม้เครื่องมือเข้ามานะ
ครับผมก็ไปด้วย
ครับ ไปในเรื่องไอ้นั่นคือในเรื่องของการอบเมล็ดพันธุ์
อ่ะ ครับครับ
นะเสร็จแล้วกว่าที่เราจะได้เมล็ดพันธุ์มาอบเนี่ยนะฮะเราก็จะต้องไป เขาเรียกว่าไปทำแปลงก่อน
ครับ
นะไปทำแปลงให้ได้เมล็ดพันธุ์ที่มีคุณภาพก่อน
ครับ
เนี่ยแล้วเราจะทำยังไงให้ข้าวของเราเนี่ย มีคุณภาพได้
ครับ
ผมก็เลยไปติดต่อกับศูนย์วิจัยข้าว
อือฮึ
นะฮะ โดยที่ ศูนย์วิจัยข้าวเนี่ยเขาก็มีโครงการในเรื่องของการพัฒนาสายพันธุ์ข้าวหอมมะลิไทยเราอยู่แล้วนะจากปัญหานะข้าวที่มันไม่มีความหอม
อือฮึ
เขาก็ไปเจอว่าข้าวหอมมะลิเนี่ยมันจะมียีนความหอมสามารถพิสูจน์ได้ทางวิทยาศาสตร์
อืม
นะเขาก็มีพันธุ์ให้เรา
ครับ ครับ
นะเป็นพันธุ์คัดเลย
ครับ
นะที่ปรับปรุงให้ข้าวเนี่ยมียีนความหอมเพิ่มขึ้น
ครับ
นะก็เป็นเริ่มต้นจากเม็กซิโกได้ เข้าไปทำงานร่วมกันกับศูนย์วิจัยข้าว
ครับ
นะซึ่งอยู่ที่อุบลนะครับ
อือฮึ
ทางศูนย์วิจัยข้าวอุบลเนี่ยก็ได้พัฒนาสายพันธุ์ข้าวให้กับเม็กซิโกเรา
ครับ
แล้วเอามาให้กับเกษตรกร
ครับ
นะในจังหวัดพื้นที่ศรีสะเกษ
ครับ
และจังหวัดอื่นๆได้เพาะปลูก
ครับ ครับ
นะคืออันนี้คือหน่อแนว
อือฮึ
นะเป็นได้หน่อได้แนวที่ดีแล้ว
อือฮึ
นะก็ไปปลูกเป็นข้าวคุณภาพขึ้นมานะพอได้ข้าวคุณภาพจากกระบวนการที่เม็กซิโกเรา
ครับ
วางโปรแกรมไว้ให้
อือฮึ
นะในโปรแกรมเนี่ยนะฮะก็คือการปลูกข้าวเพื่อให้ได้ข้าวที่มีคุณภาพสูงสุด
ครับ
นะรวมถึงผลผลิตสูงสุดด้วย
อ่า สูงสุดด้วยนะฮะ
นะฮะโดยใช้เทคโนโลยีเคมีเกษตรเข้าช่วย
ใช่
นะ
ครับ
ก็ต้องอาศัยทางศูนย์กระจายสินค้าเม็กซิโกศรีสะเกษ
ครับ
นะที่จะไปบอกเกษตรกร
อือฮึ
นะว่าวิธีการในการพัฒนา
ครับ
เนี่ยข้าวของเราเนี่ยนะหลังจากที่ได้พันธุ์ดีไปปลูกแล้วเนี่ย
อือฮึ ครับ
จะต้องดูแลยังไงต่อ
ห้า
ตรงนี้นะฮะก็จะมีอยู่ 3-4 ขั้นตอน
ครับ
ขั้นตอนแรกเนี่ยก็คือการกำจัดวัชพืช
ตรงนี้คือเรื่องใหญ่เลยนะครับพี่น้องเกษตรกรที่ดูรายการอยู่นะครับ
ครับ
วัชพืชเนี่ยถ้าเกิดว่าเขาขึ้นอยู่ในแปลงไม่ว่าจะพืชผักอะไรทุกอย่างนะครับเขาจะแย่งอาหารซึ่งเรารู้อยู่แล้วแต่ถ้ากับข้าวเนี่ยจะลำบากนิดนึงคือข้าวเขาจะแตกกาบแตกกอลำบาก
ครับ ใช่
นะครับตรงนี้คุณแชมป์
ครับ นะส่วนใหญ่เนี่ยหว่านข้าวไปหญ้าขึ้นตามนะ
เรียบร้อย
มีทั้งข้าวมีทั้งหญ้าแล้วก็ไม่เกิดการแตกกอ
ครับ ถูก
นะพอไม่แตกกอเมล็ดก็เล็ก
ถูกครับ
เมล็ดก็รีบนะไปเข้าเครื่องกระเทาะขัดขาวมากลำไม่ได้ <laughs> โดนกดราคา
ถูกครับ อืม อืม ถูก ถูกครับ
นะเพราะฉะนั้นเนี่ยหนึ่งแล้วล่ะต้องควบคุมวัชพืชให้ได้
เรื่องใหญ่
ครับอย่างของเม็กซิโกเราก็ใช้ตัวแพนซาโก
ครับ อ่าใช่
นะครับนะเป็นเขาเรียกไอ้เหลืองมหาปลัย <laughs> ฉีดคุมแห้งได้เลย
ครับ
นะฉีดปุ๊บเนี่ยนะวัชพืชที่กำลังจะงอกเนี่ยไม่งอกนะแต่ต้องบอกก่อนนะมันต้องเป็นวัชพืชที่เกิดจากเมล็ด
อือฮึ เกิดจากเมล็ด
นะเป็นยาคุม
ครับ
นะไม่ใช่ยาฆ่า
ครับ
นะครับมันก็จะเหลือไอ้ที่เป็นเศษ เขาเรียกเป็นข้อป้องนะที่
อันนี้คืออย่างอายุอย่างหญ้าหวายอะไรพวกเนี้ยไม่ได้
ครับหญ้าหวาย นะอันนี้ไม่ได้อันนี้เราก็ต้องใช้แรงงานคนเข้าไปช่วย
ครับ ใช่ครับใช่เพราะแต่ชาวบ้านเราทุกวันนี้ก็อยู่แล้วฮะเขา
ครับ ครับ เนี่ย
มียาอย่างหนึ่งนะ
ครับ
ที่ว่าหญ้าหวายยังไงก็ตายเกลี้ยง
ครับ
หรือว่าหายเกลี้ยง
ครับ
ตามมือเนี่ยครับ
<laughs> ยาตามมือ <laughs> ยาถอน
ถอนถอนถอนเข้าไปครับถอนเข้าไป
นะ บางอย่างนะฮะเราก็ต้องใช้ความปราณีตใช้แรงงานคนเข้ามาช่วย
ครับ ใช่ครับใช่ ต้องเอาใจใส่ครับต้องเอาใจใส่
นะครับ ครับ นะเสร็จแล้วคราวนี้ต่อจากนั้นก็คือ
อืม
เขาเรียกว่ากลุ่มฮอร์โมนอาหารเสริม
ครับ
นะก็จะเป็นชุดเขียวใบหยก
ครับ
นะครับชุดเขียวใบหยกเนี่ยที่เอาไปเนี่ยก็ตั้งแต่สูตรรอฝนทนแล้ง
โอ้โหตรงนี้สำคัญสำคัญ
นะตรึมกับสายปิ๊ง
สำคัญมากเพราะอะไรฮะคุณแชมป์พื้นที่ศรีสะเกษแม้กระทั่งใกล้เคียงนะศรีสะเกษสุรินทร์บุรีรัมย์
เนี่ย ครับ ครับ
อุบล
เนี่ย
พวกนี้นี่คือแล้งแล้งจัดนะครับ
ครับเนี่ย
แต่ถ้าเกิดว่าใช้ตรงนี้ไปซึ่งได้ผลมากๆนะครับคือเขาจะยืนต้นรอ
ครับ เนี่ย เนี่ยครับ
ไม่ว่าจะแล้งแค่ไหนก็ช่างเขาก็จะยืนต้นรอโดยมีความเขียวสดของใบนี้ถ้าเรามองเห็นจะแตกต่างมากสวยมากฮะสวยมาก
เนี่ย ครับ ครับ <laughs> ก็คือชุดรอฝนทนแล้ง
อ่าฮะ
นะของเม็กซิโกเราเนี่ยนะฮะชุดรอฝนทนแล้งเนี่ยประกอบด้วยตรึมนะที่จะไปช่วยในเรื่องของการแตกรากขาว
ครับ ครับ
นะรากอวบรากใหญ่
อืม
นะรากเนี่ยเขาจะอยู่ผิวดิน
ครับ
นะครับอยู่ผิวลึกๆลงไปเนี่ยไม่มากฮะในช่วงแรกนะดินเนี่ยจะมีความชื้นหรือไม่ไม่เป็นไร
ครับ
นะเจอเจ้าตึมไปเนี่ยรากแตกแน่นอน
อืม ครับ
นะเสร็จแล้วอีกตัวหนึ่งก็คือตัวสายปิ๊ง
ครับ
นะสายปิ๊งเนี่ยจะไปช่วยในเรื่องของเขาเป็นจุลินทรีย์ตอนนี้นำเข้ามาจากญี่ปุ่นนะต้น
อ่าฮะ ครับครับตัวนี้คือพระเอก
นะ พระเอกอีกตัวหนึ่ง
พระเอกจริง
นะคือไปละลายปุ๋ยในดิน
ๆครับ
นะพร้อมๆไปกับเพิ่มอินทรีย์วัตถุเพราะตัวเขาเองเนี่ยเป็นจุลินทรีย์
ครับ อือฮึ ครับ
นะไปเพิ่มอินทรีย์วัตถุให้กับ พื้นนาเรา
อือฮึ
นะแล้วที่สำคัญที่สุดเขาคือไปตรึงไนโตรเจน
ครับ อ่า
นะไปตรึงไนโตรเจนในอากาศเนี่ยในส่วนที่เป็นสีเขียวเนี่ยให้คงความเขียวให้คงความสดชื่นไว้
อืม ครับ ครับ
นะก็เลยกลายเป็นสูตรรอฝนทนแล้ง
ครับ
นะผลออกมานะลูกค้าเป็นไงบ้างฮะเฮียตาลพอจัดชุดรอฝนทนแล้งไป
โอ้โหชอบมากอย่าว่าแต่ลูกค้าครับโทษนะฮะแม่ยายผมเอง
ครับ ครับ
แกทำนานะครับโอ้โหถ้าเกิดว่าไม่ได้ผลอ่ะคนที่ตายก่อนคือผมนะครับอันนี้ต้อง
โดนยึดลูกสาว โดนยึดลูกสาวคืน
<laughs> คงยึดลำบากครับตอนนี้ อ่า
นั่นก็คือนี่ก็คือชุดที่หนึ่งคือชุดรอฝนทนแล้ง
ครับ ครับ
นะชุดที่สองนะช่วงข้าวแตกกาบแตกกอ
ครับ
นะในเรื่องของข้าวแตกกาบแตกกอเนี่ยทางเม็กซิโกเราก็ใช้ตัวสายปิ๊ง
อืม อือฮึ
นะในการตรึงไนโตรเจนนะเพิ่มอินทรีย์วัตถุละลายปุ๋ยเหมือนเดิม
ครับ ครับ ครับ
นะเสร็จแล้วเนี่ยเพิ่มเติมตัวชัวชัว
อือหืออือหือ
เป็นไงฮะชัวชัวของเม็กซิโก
โอ้โห ฉีดตรงไหนใหญ่ตรงนั้นนะครับ
นะ ครับนะ
เขาไปช่วยให้ใบข้าวเรานี่ใหญ่
ครับ
พอใบข้าวใหญ่แล้วอะไรเกิดขึ้นรู้ไหมครับ
นะ ครับ
เขาปรุงอาหารได้ดี เขาปรุงอาหารได้ดีเตรียมเพื่อที่จะออกหน่อออก
ครับ ฮะ ครับ เนี่ยก็แตกกาบ
ออกรวงแตกกาบนะฮะ
เนี่ยเป็นอยู่ในช่วงของการแตกกาบแตกกอช่วงนี้ฝนก็เริ่มจะตกแล้ว
อ่าใช่ อ่า
เดือนกันยาสิงหากันยา
ฝนเริ่มจะมา โดยประมาณ
เนี่ยข้าวเริ่มแตกกาบแตกกอนะทางศูนย์แมคโครเราก็แนะนำนะคือชุดนะ
ครับ อืม
การแตกกาบแตกกอ
ครับ
นะเป็นอยู่ในชุดเขียวใบหยกนะครับก็คือตัวสายปิ๊งนะผสมกับเติมโทษนะผสมกับชัว
ครับ ชัวร์
นะ
อืม
ทำให้ข้าวเราเนี่ยกอใหญ่
ครับ
นะแต่ข้าวจะกอใหญ่ไม่ใหญ่ได้นะมันต้องมีพื้นที่ว่าง
อืม ใช่ครับ
<laughs> นะถ้าข้าวไม่มีพื้นที่ว่าง
ครับ
นะก็โอกาสที่จะแตกกาบแตกกอก็น้อย
ครับ
นะฮะแล้วก็ชุดสุดท้ายนะก็คือช่วงข้าวตั้งท้อง
อืม ครับ
นะก่อนจะส่งรวง
ครับ
นะใช้ตัวแซงคิว
แซงคิว
นะแซงคิวแซงไปเลย
แซงไปเลย
ครับนะออกพร้อมกันพรึบเดียวทั้งนา
ทีเดียวดอกเดียวรู้เรื่องครับ
นะก็จะเป็นครบสูตรครบชุดเขียวใบหยก
ครับ ครับ
นะช่วงหน้าเนี่ยนะก็จะมีบทสัมภาษณ์นะของเกษตรกรอีกท่านหนึ่ง
ครับ
นะที่อยู่ที่ศิลาลาด
ศิลาลาด
นะครับที่ไปเอาผลิตภัณฑ์ของเม็กซิโกเราไปขายด้วย
อ่า ครับแม่สังวรแม่สังวรครับครับ
แม่สังวรนะฮะ ตรงนี้นะฮะเดี๋ยวเราไปพบกับบทสัมภาษณ์ที่ศิลาลาดกันนะฮะแล้วกลับมาในช่วงสุดท้ายครับ